สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาให้อาหารเสริมน้องไก่กันนะคะ จะเป็นเศษ กล้วยแล้วก็มะละกอค่ะ ค่ะพอเขาเห็นเรามาเด็กๆก็จะวิ่งมาหาเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะหว่านให้เขากินไปเลยนะคะ เขาก็จะเลือกกินนะคะ บางตัวชอบกินมะละกอ บางตัวชอบกินกล้วยก่อนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะกินกันอย่างอร่อยอร่อย นี่ซูมดูน้องใกล้ๆ ค่ะ เขาก็จะ เลือกกินในสิ่งที่เขาชอบก่อนนะคะ ค่ะ และในระหว่างที่เด็กๆกำลังกินกันอยู่นะคะ เราก็จะแอบไปเก็บไข่เขากัน ไปค่ะ นี่ เราก็จะเก็บไปทำอาหาร ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะคะ ผิวก็โอเคเลย ค่ะ สองลูกสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเทียบกับมือเรา ไปค่ะ เราก็จะมาบอกบ๊ายบายเด็กๆกันนะคะ ไปแล้ว